สวัสดีครับวันนี้เนี่ยผมเดินทางมาที่กู่ช้างลำพูนนะครับ ซึ่งกู่ช้างที่นี่นะครับก็มีประวัติคร่าวๆนะครับก็คือ กู่ช้าง งาเขียวเนี่ยนะครับก็เป็น ช้างพระทรงของพระนางจามเทวีนะครับ ซึ่ง เป็นช้างที่มีอานุภาพมากๆนะครับ เมื่องาของช้างเนี่ยชี้ไปทางไหนนะครับ ก็จะทำให้คนตายกันเยอะแยะเลยนะครับ เขาก็เลยสร้างเขาเรียกว่าเป็นกู่ช้างเป็นเจดีย์นะครับ แล้วก็เอางา ของปู่ช้างเนี่ยตั้งชี้ไปข้างบนนะครับ ซึ่งอยู่ ตรงหน้าผมเนี่ยนะครับเดี๋ยวจะพา FC ทั้งหลายเนี่ยไปดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ อันนี้ก็เป็นรูปทรงจำลองนะครับของปู่ช้างนะครับ ซึ่งงาเนี่ยเป็นงาเขียวนะครับ แล้วก็ด้านหลังผมเนี่ยครับเป็นเจดีย์นะครับ ที่เขาเอางาเนี่ยไปไว้ข้างในนะครับ ซึ่งนานมากๆแล้วก็สร้างเป็น เจดีย์ขึ้นไปข้างบนนะครับแล้วก็เอางาเนี่ยไปไว้ข้างในชี้ขึ้นไปข้างบนนะครับ
จังหวัดลำพูนนะครับเป็นจังหวัดที่มีโบราณสถานเนี่ยมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวัดวาอารามหรือว่าสถานที่เก่าแก่นะครับ และนี่ก็คือกู่ช้างลำพูนนะครับ ซึ่งตั้งอยู่ใจกลางเมืองลำพูนเลยนะครับ สถานที่นี้นะครับก็ รถเนี่ยเข้ามาได้สะดวกสบายเลยนะครับ ใครที่แวะมาลำพูนนะครับ ก็ต้องเข้ามาสักการะบูชานะครับ ซึ่ง นี่ก็เป็นรูปจำลองนะครับที่เป็นทรงช้างของพระนางจามเทวีเนาะ ซึ่งงานนี่ออกสีเขียวๆนะครับ ไม่รู้ว่าสมัยก่อนตัวจริงนี่จะออกสีเขียวหรือเปล่านะครับ ก็คนที่มาสักการะนะครับ มาทำบุญนะครับ มาไหว้ พระเจดีย์แล้วก็มาลอดใต้ท้องช้างนะครับ เพื่อเอา ฤกษ์เอาชัยแล้วก็เพื่อเป็นสิริมงคลให้กับตัวเองและครอบครัวนะครับ ซึ่งที่นี่ก็จะสร้างเป็นหลังคากันฝนกันแดดไว้เนาะลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ รูปทรงเนี่ยใหญ่มากๆเลยเนาะ ตามที่ประวัติที่ผมได้เอ่ยไปข้างต้นนะครับ ก็เป็นประวัติคร่าวๆของ ปู่ช้างงาเขียวนะครับ นี่ช้างใหญ่มากๆเนาะงานี่ออกสีเขียวเลยนะครับ อันนี้ก็คือพระเจดีย์เนาะที่บรรจุงา ของกู่ช้างอยู่ข้างในนะครับ อันนี้คือด้านหน้าของพระเจดีย์เลยนะครับ พระเจดีย์นะครับก็จะมีลักษณะ เป็นแบบนี้นะครับ เรามองขึ้นไปข้างบนนะก็คล้ายๆว่าจะมีโพรงอยู่ข้างในนะ แต่ว่าเราไม่รู้ว่าจะเป็นตามที่เรา คิดไว้หรือเปล่านะครับ รอบๆพระเจดีย์นะครับ ก็จะมี หมอดูดวงนะครับ หลายๆคนเลยนะครับ เยอะแยะมากมายนะครับ มานั่งให้กับ บางคนนะครับ ก็อยากจะดูดวงว่าตัวเองเป็นยังไงนะครับ ก็ ดูได้นะครับนี่นะครับนี่จะมีคนนั่งเป็นกลุ่มๆเนาะแล้วก็นี่นะครับ เป็นศาลาแบบนี้นะครับ ก็จะ เป็นที่ดูดวงนะครับ ดูดวงชะตาของแต่ละคนนะครับ นี่นะครับเขาก็ติดโคมลักษณะเป็นโคมภาคเหนือเนาะ เยอะแยะมากมายเลยนะครับ เนี่ย อันนี้ก็เป็นด้านหลังเจดีย์นะครับ ก็สถานที่นะครับร่มรื่นนะครับ อากาศดีอยู่นะครับ เพราะว่ามีต้นไม้เนี่ยเยอะแยะเลยนะครับ ส่วนตรงด้านหน้านี้นะครับ ก็จะเป็น เขาเรียกว่าเป็นกองอำนวยการกู่ช้างหรือเปล่านะครับ ก็จะมีคนที่อยู่ข้างในเนาะ ใครที่อยากจะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อยากจะบูชาวัตถุนะครับ ก็เข้าไปบูชาหรือว่าเข้าไปติดต่อสอบถามได้นะครับ โอเคนะครับ